ครับสวัสดีครับจากร้าน Make Race Shop นะครับผมวันนี้จะมารีวิว keyless นะครับผมติดตั้งใน Honda Jazz คันนี้นะครับผมนะ อ่าเป็นกุญแจของ Honda เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูฟังก์ชันแรกครับเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกรถรถล็อกนะครับอันนี้รถล็อกอยู่นะครับเดินเข้าหารถครับ รถจะทำการคลายล็อกให้ครับสังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบสองทีครับผมเราก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับ อ่า ต่อมาครับเราจะเดินออกนอกรถครับรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผมสังเกตที่ไฟเลี้ยวจะกระพริบหนึ่งทีครับ ครับเห็นไหมครับไฟเลี้ยวกระพริบแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการสตาร์ทครับผมกดปุ่มสตาร์ทครับ รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตได้จากเสียงเครื่องยนต์ที่ติดขึ้นมานะครับผม อ่าต่อมาเราสั่งดับครับผมกดสั่งดับครับ รถทำการดับให้เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมาครับผมเรามาดูที่ปุ่มสตาร์ทครับผมอ่ากดครั้งแรก เป็น เอ ซี ซี นะครับกดครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับผมไฟ on หน้าปัดขึ้นโชว์หมดนะครับนะแล้วก็จะค่อยดับหายลงไป กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการดับนั่นเองนะครับดับการทำงานของปุ่ม ถ้าจะสตาร์ทคือจะเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ อ่ารถสตาร์ทแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผม เราสามารถกดล็อกคลายล็อกได้ที่รีโมทนะครับผมอ่ะเรามาดูกันครับอันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ เรามาดูที่ central lock ครับกดล็อกครับ กดคลายล็อกครับกดล็อก กดคลายล็อกนะครับสามารถ control ได้นะครับผมในกรณีที่ไปทำธุระคนเดียวนะครับผมแล้วให้เพื่อนๆนั่งตากแอร์ในรถได้เลยนะครับ ระบบต่อมาครับผมเรามาดูระบบ safety ครับผมตอนนี้ผมกดรถล็อกนะครับนี่รถล็อกนะครับผมอ่าเกิดการ ขโมยหรือการโจรกรรมโดยไม่ถูกวิธีโดยไม่คลายล็อกที่รีโมทนะครับผมอ่ะ เรามาดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าได้เสียงไซเรนดังขึ้นมานะครับผมเป็นการตัดระบบสตาร์ทให้นะครับผม นะนะครับ เหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทครับ เห็นไหมครับไฟไม่จ่ายนะครับผมถ้าเราคลายล็อกที่ถูกวิธีนะครับ มา กดคลายล็อกที่ถูกวิธีแล้วเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเห็นไหมไฟจ่ายแล้วครับ แล้วกดปุ่มสตาร์ท อันนี้รถสตาร์ทให้แล้วนะครับผมนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมรีโมท keyless แบบนี้นะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับขอบคุณครับ